ทางทีมงานถามมาว่าแบบถ้าเราอยากอวด เราจะเอาไปลง Facebook ลงอย่างนี้ได้หรือเปล่า ประเด็นคือเราต้องอวดทำไม
อ่า คือการอวดตัวเนี่ย มันหลงตนนะ จริงป่ะ
ใช่
อวดตัวเนี่ยมันหลงอะ และทันทีที่เราอยากหาเวทีอวด แล้วเราก็บอกว่า Facebook เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอยู่มาตามเราทำไม อีนี่เราก็เห็นแก่ตัวเกินไป
ใช่
ถ้าเผื่อว่าเราไม่อยากให้ใคร ขอโทษนะฮะ ได้รับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของเรา เราจะมีเวลามากที่จะรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของเรา พี่ป๋อมแปมเคยอวดไหม
เคยค่ะ
อะตอนอวดรู้สึกยังไงอะ
ตอนอวดเนี่ย เวลาอวดเนี่ยมันจะเฉยๆ
อืม
เราจะมีอารมณ์เวลาเราอวดแล้วมันมีคนมาตอบสนองเราว่า
อ่า อืม
อุ๊ย ดีจัง
อ่า
เก๋จัง
เห็นไหมว่าเราต้องการการ confirm จากคนอื่น
ใช่
และถ้าเผื่อเวลาที่เราอวดแล้วเขาไม่สนใจเราเลยล่ะ
นิ่งไป เราก็มีความหน้าสุนัข เราก็มีความประสาทกันเลยเราก็จะมีความหน้าหมาหน้าหมาหน้ามัน
ใช่ไหม
ใช่
กลายเป็นคนมีปมด้อย คนที่ชอบอวดคือคนที่มีปมด้อย เหมือนทำดีก็ต้องอวดดีอ่ะ ที่จริงเราไม่ได้ทุกข์เพราะดี เราทุกข์เพราะเราอวด
ใช่ เออ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ลองคิดดูสิ พอเราบอกว่าดีของฉันดีกว่าดีของเธอ นั่นแสดงว่ามันไม่ใช่ดี เรากำลังยึดดีแล้วเราทุกข์เพราะเรายึด
อืม
เราเมาดี หลงดี อวดดี ยึดดี ถือดี เฮ้ย ทำดีก็ปล่อยดีอะจบ
ใช่ๆๆ
นี่เห็นไหมพี่งั้นเวลาตอนที่เราอวดเนี่ย
นี่
เราไม่ค่อยรู้หรอกว่าเรามีปมด้อยฉะนั้นคนที่ชอบอวดตัวเองเนี่ย สงสารเขาเถอะ
ตัวเอง
เราน่าควรจะต้องพิจารณาว่าหนึ่งอย่าเป็น สองถ้าเป็นก็ต้องให้คนอื่นกล้าเตือน โดยเฉพาะเพื่อนที่กล้าเตือนเรา พี่ป๋อมแปมมีใครกล้าเตือน
อุ๊ย เยอะแยะค่ะ ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มที่ไม่มีความเกรงใจอะไรต่อกันเลย
อ่า
จะทำหน้าที่แบบสนับสนุนด้านศีลธรรมกับเราอยู่
จริงเหรอ
หยุดได้แล้ว
อ่าแสดงว่ามี
เป็นกัลยาณมิตร
มี อ่าเห็นไหมเทยกระทำจริงๆกัลยาณมิตรแปลว่าเพื่อนที่กล้าขนาบ
<chuckles> ค่ะ
ชี้ช่องทางที่ถูกต้องแล้วบอกว่าอย่าเสียเวลามันไม่เป็นสาระ
อืม
และถ้าเราไม่มีคนกลุ่มนี้เราต้องเตือนตัวเอง พี่ป๋อมแปมต้องเตือนตัวเองส่องกระจกปุ๊บสำรวจตัวเองเลยกายใจโดยเฉพาะเวลาที่จะเหลวไหล
อืม
ทำอะไรที่ต่อหน้าแล้วเราไม่กล้าทำแต่ลับหลังเรายังทำแสดงว่าเรายังไม่ศรัทธาในเงาของกระจก
อืม
ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่มืดที่สว่างเงามันปฏิเสธไม่ได้ ให้คนอื่นไม่เห็นพี่ป๋อมแปมแต่ใครเห็น
ตัวของเราเห็นเอง
ใช่แล้วเราไม่ละอายอ่ะ
อืม
เราไม่มีหิริและโอตตัปปะแล้วเราก็ด้านทำไปในขณะที่เราด้านทำเราก็อวดตัวว่าฉันทำได้ฉันมีคนชื่นชมฉันมีคนนู้นคนนี้ support ว่าฉันถูกแต่จริงๆเรารู้ว่าทุกข์อ่ะ
ไม่ได้หนีไปไหน
นี่เห็นไหม
อยู่กับเรา
เห็นไหมพี่
อยู่เป็นเงา
พุทธเจ้าบอกการมีอริยมรรคมีองค์แปดเป็นดังกัลยาณมิตรจะรอดท่าเดียว
อืม
มีปัญญาศีลสมาธิเราไม่หลงทางเรารอดแต่ถ้าเราหลง รอดไหมลูก ถ้าหลง
เราก็ต้องดึงกลับมาให้ได้
ใช่ ถ้าหลงไม่รอดต้องหยุดแล้วดูการปฏิบัติธรรมคือการหยุดแล้วทบทวน มีความซินเซียหน่อยกับตัวเองที่จะบอกว่าเราต้องซื่อสัตย์ให้เราก็รู้ว่าเราพูดอย่างนี้เราทำอย่างนี้แล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่มันข้องใจมันไม่โล่งใจ หายใจลึกๆแล้วถามตัวเองหน่อยใช่
ก็หยุดอย่า อย่าเพิ่งไปหาเหตุผล
ใช่
และ ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันเหตุผลของใครไง
เหตุผลของตัวเอง และเหตุผลเข้าข้างตัวเอง
ใช่ ใช่เห็นไหมฮะว่าเราต้องมีวิธีการที่จะเบรกตัวเอง
ค่ะ
สติเป็นดังดิสเบรกที่กล้าที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเรามีตัวเองเป็นกัลยาณมิตรนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราก็ทำไม่ดีแต่เขาเชียร์น่ะเราไม่ดีนะแต่เขาเชียร์เพื่อนเหล่านี้สพไหม <laughs> มีไหมอย่างเงี้ย
ไม่ค่อย <chuckles>
<laughs>